อ่า อายุโร อายุโร อาเงินปัด อาเงินปัด อาดอลลาร์ อายุโร ดอลล่าร์ ดอลล่าร์พรุ่งนี้หนูต้องไปอยู่กับแม่คนใหม่แล้วนะดอลล่าร์ นะคิดถึงแม่แอมด้วยนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะคะ อ๋อไม่ใช่ดอลลาร์สิยูโร ไอเงินปอนด์เงินปอนด์ ดอลลาร์ไปวันสิ้นเดือนนะลูกเนาะ เงินปอนด์หนูต้องไปอยู่กับแม่คนใหม่แล้วนะพรุ่งนี้นะเงินปอนด์นะ เป็นเด็กดีนะลูก อืมอายุเราอยู่กับแม่เอ็มที่นี่นะคะ นะคะ เฮ้ยโอ้โหเขารักกันใหญ่เลยเอานอนกอดกันนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องจะต้องไปแล้วโอ้มานอนกอดน้อง โอ้ย